อ้าสุกอะไรเนี่ย ใส่ข้าวไป
สบายดีพี่น้องสบายดีซี่ที่หักแพง เบิร์ดสุขูสุคนสุหมองและสุบอนเด้อพี่น้องเอ้ย
ต้มไข่ใส่ใบมะขามแล้วก็หัวตะไคร้
สบายดียามบ่ายเนาะ พอกับซ่อง
สวัสดีพี่น้อง
กับซ่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย
กำลัง สิซั่วไก่ทาลุงเพิ่นลุงเพิ่นไปปักซอง ไปไปปักซองแล้วมายันหิวข้าวก็เลยแม่น้องได้รอให้ซั่วไก่ทา
ต้มไก่ฝีมือก่อยเป็นไงบุเปื่อยบ่บุเนี่ย แบงพี่น้องจึ๊บ นี่พี่น้องเอ้ย โอ้โห สัวไก่ ต้มไก่ไหม มันก็คนหลายแท้เนี่ย ลึกลกออกอีกเด้อ <laughs> นี่พี่น้องเอ้ยต้มเป็นขาเป็นโตเลย น้ำซุปบ่นะ ก็ ขาวองตรงเลยพี่น้องเอ้ยน้ำก็ได้ สมมะขามแน่นอน
ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้อง
ซั่วไก่บ้าน
ตัวไก่มันก็ต้องสีเอาสีเอาแหละเนาะเฮ้ย
แมน
สิไปซอยบ้านมันกับบ่ค่ะมันบ่ถนัดมันนอกเอา
มันบ่ใช่แนว
มันบ่ใส่แนวแล้วนะจักสิไป หั่นอะไร มันสิสีเอาแนวนี้แหละ มือก็ล้างสะอาดมาเลยแหละพี่น้องเลย
นั่งคักแล้ว
ผักแล้ว ยังบ่เรียกมีคือเขา
ยังหมูมีดเปื่อยคักอยู่บ่พอดีอยู่บ่ซ้ำเนี่ย
พอดีทำนี่เฮ้ย
เออถ้าเปื่อยกว่านี้มันบ่อยากคักเนาะ
โอ้ย บ่คักแล้ว
ต้องได้ยำแหน่จักหน่อยเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
พอดีมันสุก
แม่มินนี่ว่าเอาซ้ำซุกเพิ่นว่า เอาเปื่อยแล้วก็บ่คัก
ไก่มันกับโตพอดีเด้
แม่นไก่กับไก่อ่อน ไก่บ่าวไก่สาว บ่ได้แซ่บซ้ำเนี่ย
ใช่
แม่มินนี่ซั่วไก่พี่น้องมีบ่ผักแพรวอยู่เฮือนอยู่เทิง
อิหยัง จังหวะ
เอามีแล้วสิขึ้นเก็บให้
ป้าเราเอาใส่ผักเสริม
แต่ผักเสริมบ่เออ เสริมก็ได้นี่ พี่น้องเอ้ย ไก่ตัวหนึ่ง พอดีเนาะทำนี้เนาะ หึ เจ้าสิกินบ่ซั่วไก่ ฮะแม่เจ้าสิซั่วไก่เด้นี่ แม่บางอ่อนสิซั่วไก่ แซ่บๆรสพี่น้องเอ้ย
ลุงกินหน่อยว่าเห็ดอะไร
โดย
กินหน่อยมัน
เออปอดมันทิ่มเลยเด้อเอาให้ชาไทยนะ ซั่วไก่บ้าน อืม ถ้าเปื่อยกว่านี้บ่ได้เรื่องเนาะ จำนี่พอดีคักเลย
หมดเรื่องแล้ว พอดี
โอ้
มาลุงมาเลยค่ะ
มาแล้ว อืมจวดจ้าดเลยพี่น้องเอ้ย พอดีเลยเนาะ
พอดีเลย
อืม
อืมบอย
ตัดเอาในศพนะ เนี่ย
น้ำซุปแล้วนี่
น้ำซุปบ่นะบาด น้ำซุป แซ่บเพิ่นว่า โอ้เพิ่นสิบ่ได้กินน้ำโอซีน้ำแม่ติง ลูกลูกสาวเพิ่นก็บ่อยากถ่ายคลิปให้แม่พี่น้องเอ้ย ออกเด้อปอดมัน สุกอยู่แล้ววะ
ซุป
ยังฮ้อนอยู่
ห่อน
ยังฮ้อนอยู่ติ บาดพี่น้องเอ้ย หอมองตง หอมใส่องตงเลย
ได้เปิดเพลงกันได้
เห็นหน้ามันไปตัดโหลดนะ โอ้โหดิ
หลายไม้ได้สองแสนหกสิบสองพันนะจะรีบมา
คนของไปใช่วะวะคนคนของ
ไปไหมเฮ้ย
ซีนไก่
เจ้าเบียร์ถึงราคา
อืมเบียร์ขึ้นราคา
ไปคนของก่อนพี่น้องว่าสั
เอาคนของก่อนบ่
เอ๊ะจะไปใช้ปลาก่อนวงกระติก
ไปใช้มาให้เจ้าเด้อ
กุ้งน้ำมันเด็ดงัวเด้ออีแม่มึงมาจะล่อมือนั่นมือนี่
กระมังว่าไร
เปิดอยู่
เปิดแล้ว อึ๊บใส่กระมัง
ไอ้มึงเบียร์อยู่เด้อ สวัสดีนังเกาะหนังเอ้ยหนังเกาะ สวัสดีนังเกาะ
ของลงก่อนพี่น้องเอ้ยยังร้อยก็เอาก้อนก้อนเอาร้อยแน่นนี่
อยากไปอยาก
ป้าลูกซื้อเครื่องมาเต็มรถ
ล่าสุดค่ะขึ้นแล้ว
เรียนนะ
ว่า คือคือเรื่องเนี่ย
ไปเด้อพี่น้องเอ้ย
ตัวยามาเลยหน่อย
มันโขกอยู่อีกเลยแสบนะ
ไม่หนู
เบิร์ดดอก
เอ้าเออบ่
โลแซนหาเมื่อ
แห้งแห้งว่าเนาะ เป่าให้ก็ไป อัดลม
จะไปดีไม่เห็นอย่าง
ไปไหม
ซุป
โอ้โอ้สีเหลืองนี่
ซั่วไก่
ก็หาบาทไทย นั่นก็คือคนไหน
น้ำพอดี
อ่ะก็หาคือกันน่ะ
เดี๋ยวล้างผักหอมก่อนพี่น้อง
น้ำแข็ง
แป้งนัว
น้อยไปน้อยไปเลย
พริกป่น ข้าวคั่ว
มาสื่อเรียสอนเดินลูกค้า มันคล้ายเป็นแก๊ส เป็นกล่อง แก๊สนะใส่บน สารผู้ย่อย ใส่ของขาย
เผ็ดอยู่บ่เอาเผ็ดอยู่เลย
เอาใส่มาให้มันหน่อยนะจ๊ะ
หมดหรือยัง
ยังค่ะ
แม่มาเอาแล้วบ่
เอาไปได้
นะไปนี่
บ่บางน้อยมันเอาแล้วต้มไก่ บางน้อยนะ
ยังบ่ได้
คือว่าเห็นมาถามอยู่
ทานแล้วก็
คือว่าเห็นเอิญมาถาม
มึงได้ไปสวดใส่นั่นเลย แล้ว
ผิดคิวว่าเสียไว้คนน้อย ลืม ใส่หอม
อันนั้นมาไว้ให้มันหน่อยนะ เออ
อืมอืมอืม
มันใส่พริกไหม
เอ๊ะเบื้องเหนือไปแกงเลยดิเด้อ
เอาตับมันนั่นแหละ
อืม อันนั้นมันออกไหม
รอนะมันยัง
หึ
น้ำมันยัง
แครอท
ฉีดมันเลยค่ะ ตับมันน่ะมันกินตับมันน่ะ
น้ำยานาง
อืม แค่ไม่ใส่ผักแพรวค่ะ อืม
น้ำข้าวปุ้นนะ บ่ใครก็เอาหมอใหญ่ลงมาอีกอ่ะโอ้ยอลังการ
เอามันใส่อึ้ง
ไม่ได้อื่น
เหี้ย
มาบนนู้น
อาดโทษพี่น้องเอ้ยแต่แซ่บแท้นี่ อืมหมดจอมากินน้ำกันพี่น้อง
จ้า
โอเค
อืม
ที่เราแกงใส่เนี่ย พอดี
เพิ่มพริกยาวเผ็ดเลยเด้อ เอาขัวหอมๆพี่น้องเอ้ย
ที่ห้องอีกหน่อยนะ
กินกันมาแล้วอยากกินของมัน
ตับ
ลงเสสุกเสแกง
สีล่างไงมันก็
แล้วกินอยู่ตามมันนะ ฮะ
หืม
พี่ใส่น้ำให้มันกินแต่เอาเบิร์ดบอน้ำมันก่อน
ยัง
โอ้น้ำ
น้ำต้มมันก็ไรเห็นไหม
น้ำต้มลายอยู่
ยังยัง
นี่
เมื่อ
อ่ะซิมซิมซิม
อยากกินแซ่บอยู่นี่แม่ไม่นี่นะ
ยกโป้แถมก้อย
ระดับ
ป้ามันหุงข้าวปะ
ระดับระดับ
หุงข้าวแล้วจะให้เทพเลย
เซฟ
สี่กล่อง
ระดับแม่มินี่ไม่แซ่บให้รู้ไปว่ะ
เหลือ
แซ่บแน่นอนพี่น้อง ซั่วไก่บ้านใส่ผักเสริม ใส่เสใส่หอมน้ำได้บ่หอมป้อใส่อยู่บ่ บ่ได้ใส่ เอาหมดจอมากินน้ำกันพี่น้อง ชุมลุงเพิ่นก็มาฮอดพอดีพี่น้องเอ้ย
เจ้าก็บอกมาเอา คือว่าเคี้ยวมันปากว่ามากกระดอมเอา
บ่ โดยสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สำนี้ก่อนพี่น้องนะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องสุขุสุขคนเรียบร้อยแล้วว่าปรุงแล้วเลยเนี่ยนะ
แล้วแล้วตั้งแต่สวยมาเลย
คุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องนะ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ยช่องตอนกินจักที่มันช่องไปพี่น้องเนาะจังได้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ติดตามทีมงานบ้านสีเขียวพี่น้องเนาะทุกๆช่อง ขอให้อยู่ดีมีแห้งเบิดสุขุสุขคนพี่น้องสำหรับคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้สำบายดีเอ้าเว้าไปเว้ามาอยู่